สี่ราศีดวงคู่รักต้องพลัดพราก เรามาฟังคำนายดวงชะตาทั้งสี่ราศีนี้นะครับว่าจะเป็นดวงชะตาของคุณไหมนะครับที่เมื่อมีความรักมีแฟนมีคู่ครองแล้วมักจะต้องพลัดพรากกันเกิดขึ้นในท้ายที่สุดเรามาฟังคำนายทั้งสี่ราศีนี้ครับลำดับที่หนึ่งนะครับคือชาวราศีตุลนะครับผมบอกเลยว่าชาวตุลเองเนี่ยไม่หวั่นกับเรื่องของความรักนะครับแม้มีความรักแวะเวียนเนี่ยเข้ามาในชีวิตเสมอมาแต่ต้องอยู่และพลัดพรากกันจากกันในท้ายที่สุดนะครับภาวะความสัมพันธ์อยู่ยากเหนื่อยใจนะครับสุดท้ายแล้วก็ต้องได้ห่างได้จากกันเกิดขึ้นแม้จะอยู่ในสถานะแต่งงานอยู่ในสถานะคู่สามีภรรยาก็ตามเกณฑ์การพลัดพรากก็สูงอยู่ดีนะครับลำดับที่สองนะครับคือชาวราศีมังกรนะครับชาวมังกรเองเนี่ยอยู่ในฐานะแฟนอยู่ในฐานะคนคุยก็เหนื่อยใจกับเรื่องของความรักครับเพราะโอกาสสำหรับการพลัดพรากสูงมากๆนะครับรักไม่ยั่งยืนรักทุกข์ใจนะครับรักเหนื่อยใจครับลำดับที่สามนะครับคือชาวราศีพิจิกครับชาวพิจิกเองเนี่ยก็เหนื่อยใจกับเรื่องความรักเช่นกันเพราะที่ผ่านมาเนี่ยรักแบบผ่านๆรักแบบคบไปเรื่อยๆรักแบบไม่มี status นะครับรักแบบปกปิดรักแบบซ่อนเร้นนะครับเลยทำให้คู่ของคุณเนี่ยไม่ได้เจอรักแท้สักทีนะครับลำดับสุดท้ายนะครับคือชาวราศีเมษนะครับผมบอกเลยว่าชาวเมษเองเนี่ยตกเป็นลำดับที่สี่นะครับแต่ความรักของคุณก็ไม่ยั่งยืนอยู่ดีภาวะความสัมพันธ์เนี่ยมีโอกาสที่ถูกพัฒนาได้ต่ำมากๆนะครับคือไม่จุดปลายทางกับเรื่องของการแต่งงานนะครับหรือว่าแม้มีคู่ครองหรือมีคนในความสัมพันธ์หรือแม้กระทั่งมีลูกมีบุตรแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จกับรักที่ยั่งยืนนะครับทั้งสี่ราศีนี้ครับดวงคู่รักต้องพลัดพรากกันครับ